ไม่ว่าใครจะมีทรัพย์มากหรือทรัพย์น้อยก็ตาม ล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น แต่มันยากคนละแบบ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชานะลูกนะ ตั้งใจใสๆแล้วก็เราก็ต้องปลื้มด้วย วันนี้เป็นวันที่เราทอดกฐิน บุญจะเกิดขึ้น ต่อไปอีกเจ็ดวันในเมืองมนุษย์
สาธุ
ที่บุญที่จะไม่เชื่อมกันนะจ๊ะ และหลังจากนั้นถ้าเรานึกเรื่อยๆบุญก็จะเกิดขึ้นอีก แต่ที่ใหญ่ๆก็ วันนี้แล้วก็อีกเจ็ดวัน
ครับ
ตั้งแต่ก่อนที่เราจะทอดกฐินบุญก็ทยอยมา แต่จะเต็มที่ในวันนี้ แล้วก็อีกเจ็ดวันนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเจ็ดวันนี้นับจากวันนี้ไปนะลูกนะ เราก็ยังต้องรักษาใจของเรานี้ให้ใสๆให้ใจเราละเอียดให้ใจเราบริสุทธิ์ ให้มีความปลื้มในมหาทานบารมีนี้นะจ๊ะ บุญจะได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นให้เลื่อนความขุ่นมัวออกไปอีกนะลูกนะ
ครับ
ต้องให้มีแต่บุญญาธาตุที่บริสุทธิ์ล้วนๆเพราะว่ามันจะมีผลต่อการดึงดูดทรัพย์ภายนอกและภายใน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ถ้าใจเราใสใจเราบริสุทธิ์ใจเราปลื้ม ทรัพย์ทั้งภายนอกและภายในจะเกิดขึ้นกับเราอย่างง่ายๆ
สาธุ
เพราะฉะนั้นเจ็ดวันนี้อย่าให้ใจขุ่นมัว อย่าให้ใจเศร้าหมองไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้ปล่อยวางไปก่อนนะลูกนะ ให้เลื่อนไปก่อนแล้วก็รักษาใจเราให้ใส ให้บริสุทธิ์ให้ปลื้ม ขอย้ำอีกทีนะเจ้าว่า ทรัพย์แม้ใครมีมากก็ตาม มีน้อยก็ตาม ล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้นแต่คนละแบบ มันคือชีวิตของเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทำแล้วต้องให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนนะจ๊ะ
สาธุ
แล้วเมื่อเราเกิดมาสร้างบารมีแล้วนี่ จะให้โอกาสดีๆผ่านไปนะลูกนะ นอกจากเราจะทำบุญที่ วัดใหญ่นี่นะ วัดพระธรรมกายแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรพลาดโอกาส ทำบุญกฐินวัดศูนย์สาขาทั่วโลกทั้งภายในและต่างประเทศนะจ๊ะ
ครับ
ก็ เรามาร่วมกันอนุโมทนาบุญกัน ให้เก็บปัจจัยไทยธรรมไว้เลยนะจ๊ะ แล้วมาร่วมบุญในวันอาทิตย์ต้นเดือนธันวาคมอาทิตย์ต้นเดือนหน้า
ครับ
ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสภาธรรมกายสากลนี้นะจ๊ะ โดยท่านเจ้าอาวาสศูนย์สาขาทั้งภายในและต่างประเทศจะเดินทางมาจากทั่วโลก มาร่วมบุญและอนุโมทนาบุญกัน
สา
เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมาเอาบุญตรงนี้กันนะจ๊ะ